สวัสดีค่ะ วันนี้พา ลูกเสือเนตรนารีนะคะ ลูกเสือเนตรนารีมาเดินป่าค่ะ มาเดินสำรวจ ป่าตามเส้นทางนี้นะคะ เนี่ยเส้นทางใกล้ๆโรงเรียน เรียกว่าเป็นเส้นทาง ไปป่าชุมชนนะคะ อยู่หลังโรงเรียนนี่เองค่ะ มาค่ะ ไปชมว่าในป่าชุมชนของเรา ในหน้าฝน นะคะ ในหน้าฝน ในช่วงฤดูฝน จะมีอะไรบ้าง วัตถุประสงค์ของเราวันนี้ก็คือเราจะไปหาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ไปสำรวจป่าชุมชนด้วยค่ะ เป็นการสำรวจป่าชุมชนนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มาค่ะ ตามมาเลย ตามมาตามมา เอาตากล้อง มาค่ะ
กูค่ะเอาธรรมรักษ์ท่าไหมค่ะยุ่งจังบอกกัด
อะไรนะ
ความธรรมรักษ์อยู่ไสนั่นน้ำนายพงศกรค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่ามีต่อหัวเสือด้วย
ท่าขากูค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ปาล์มน้ำมัน
มึงกินพัดหลงกูเด้อกู กินน้ำ มึงกินพัดหลงบ่
คุณครูติ้งคะ
คะ
หนูขอธรรมรักษ์ค่ะ
แป๊บนึงลูก
ยังไม่แล้วเสร็จเลย หนูว่ามันเสร็จแล้วค่ะ
โอ้น้ำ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 
ตากล้องก็
ยัง
บรรยายไปด้วยนะตากล้อง ตากล้องบรรยายไปด้วยนะปกติแล้วป่าแถวนี้
ตอนนี้คือเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ
ก็จะเกิดเห็ดโคน เห็ด เรามาเริ่มทางนี้เลย ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่า เราจะดูได้จากมอส สิ่งที่น่าระวังที่สุด สิ่งที่น่าระวังที่สุดก็คือ ต่อหัวเสือนะคะ
สนิก
อันนี้ครับอันนี้
ตาย
มันเป็นคู่ต้น เออมันก็คู่ที่น่ะ ที่ไม่ต้องเนาะ แล้วเรื่องเดียววัวมัน
มาค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ สาวสาว
ปาดปีนป่าบ่
สาวสาวสวยๆตอนนี้เราก็ถึงป่าแล้วนะคะ
กระโปรงที่ใส่กระโปรงเพราะหนูใส่กระโปรง
เราถึงป่าชุมชนแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะแยกกันได้เลยค่ะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะคะคุณครูติ้ง
ใจเย็น
อันนี้คือป่าชุมชน ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเรา มาจะให้ดูโรงเรียน นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือหลังโรงเรียนของเรานะคะ นี่ มองไปก็จะเห็นโรงเรียนอยู่ เนี่ย ใกล้ๆนะคะ เข้าป่าค่ะ ไปตามไป ตามไปตามไปขึ้นมาหมดหรือยังดูต่อด้วยนะคะ ดูข้างบนด้วย
คือไปนั่นบ้านเขียนยังน้ำมูลได้ยังแม่
เอากล้องปรับอะไรแล้วสู้
เห็นอะไรอย่า
ตาย
มาพี่
เพิ่งเก็บนะ อย่าเพิ่งเก็บไว้นี่ไงนี่อะไรนี่ ไส้เบียร์
จะเพิ่งเก็บนะ
ไป ไหน
แรงคะแนนแรงคะแนน
ตากล้อง ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าดูสิคะ
เฮ็ดสายเบียร์บุว่า
ดูเห็ดสิคะ อันนี้เป็นเห็ดเมานะคะ อันนี้กินไม่ได้
นี่คู่ค่ะพี่ทางพี่
เยอะมากเลย เห็ดเมานะคะนักเรียน
หา ขนาดใจ
อันนี้กินไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นเห็ดเมาค่ะ นักเรียนต้องมีทักษะในการใช้ชีวิต นะคะ มาค่ะ
นี่บอก
แล้วมาดูนี่ก็เห็ดเมาเหมือนกัน เห็ดเมาอีกชนิดหนึ่งนี่ ดอกสีเหลืองๆอย่างนี้ แต่บางคนก็กินอยู่นะ บางคนก็กินอยู่ นะ เห็ดแบบนี้ เห็ดสีเหลืองๆแบบนี้ นะเขาก็มีคนกินอยู่ แต่เราไม่เอานะคะ เราไม่กล้า ถ้านักเรียนเจอหญ้า
รีแพร์
รีแพร์นะคะ อย่าลืมเก็บไปฝากคุณครู โอ้ยนี่ไงเห็ดมามามานี่เห็ดเห็ดเห็ด
บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
โอ้ยนักเรียนเอ้ยนักเรียนตาทำไมไม่ดีขนาดนี้นี่มามามา
<laughs>
เห็ดมาดูเห็ดค่ะ เห็ดแดงเห็ดแดงนี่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 
อะไรอะไร
อ่ะกดหรือยังกดกล้องหรือยังคะกดมันสามารถที่จะหักลงได้กดข้างหลังนะคะ
กดค่ะกดแล้วหนูกดแล้ว
กดแล้วนะคะ นี่ นี่เห็ดแดงค่ะ ดอกแรกแหกหมานของเฮ้ามือนี่ ในการสำรวจป่านะคะ ไหนอ่ะใครถือตะกร้า
หนูค่ะ
หาไทยรัฐค่ะ
ดอกแรกแหกหมาน เออ นี่จดบันทึกด้วยนะคะ เอาใบตองห้องก้นน้ำเด้อ อันนี้ห้าก็ใส่ไปน้ำมันจะได้ลาย
อยากจะบอกว่ายุงเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวครูจะตัดใบตอง บรรยายไปด้วยนะคะ อันนี้ดูสิ ดอกไม้ป่านี่เห็นไหมสวยงามมาก อย่าเพิ่งเก็บนะ เดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายรูปก่อน
เก็บแล้วว่า
โอ้ยมันด่วนเนาะ เอามาถ่ายก่อน
ว่านี่ถุงใส่ว่า
มา นี่ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าแล้ว
ตะกร้า
นี่เอาโชว์หน่อย นี่ได้ไปแล้ว
ของกระดวนนั่นของ เฮ็ดหยังคือสียังวะ
ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นักเรียนเจอต้นไม้อะไรบ้างจดบันทึกนะคะ ในป่าของเราก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
เขาบอก
ค่ะ ในป่านี้มันก็จะเกิดเห็ดปลวกเห็ดไหนเห็ดเมาไหม ไหน โอ้มา ตากล้องมา โอ้เยอะมากเยอะมากปาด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  เห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงเห็ดแดง มีรอยเหยียบด้วย
ว่านี้มันเป็นอะไรคะนี่
ไหน
หมากอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคำเป็นภาษาบ้านเฮาสมัยตะกี้ก็หมักต้องแล่งอันนี้กินได้นะนี่มีผลไม้ป่าเห็นไหม สมัยก่อนนี่กินได้ กินได้เอาไปอย่าไปเราต้องขยับแข้งขยับขาอยู่ตลอดสิมายืน
ว่านี่เห็ดอะไรคะนี่
ป้าดที่โทษพี่น้อง
เห็ดเบียร์
พี่น้องพี่น้องเห็ดเมามังเนี่ยละ เบิ่งเห็ดเมาเนี่ยขึ้นหลายค่ะเลย เยอะมากเยอะมากเยอะมากเห็ดเมา เห็ดเมานะนักเรียนอย่า จับนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ
ระวังหลงเด้อสัว
มาทางเดียวกันเด้อ อะไรไหน เห็ดไหม ดูเห็ดดูเห็ดดูเห็ดนะทำไมเยอะจังเลย ดู อุดมสมบูรณ์เนาะอันนี้เป็นป่าชุมชนนะคะ ป่าชุมชนข้างโรงเรียนใครๆก็สามารถที่จะ มาทางเดียวกันแยกๆกัน
ว่าวันนี้มันหยาที่แพ้บ่ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหน นี่ อันนี้คือคุณครูบุษบาบอกว่าเอาไปฝากด้วยเป็นสมุนไพรนะคะเอา
เอาอีกบ่ครับ
ถือไปคุณครู
นั่นผู้ใดว่าบ่แม่นบ่คุณพี่
ไหนอ่ะ นี่นั่น คุณครูพ่อจะบอกไป โอ้ย
แต่ส่วนมากมันจะเป็นเห็ด
ไปแก้บันนั้นแล้ว
มันจะเป็นเห็ดเมาเนาะส่วนมากนะ ทำไมมันจริง ๆ แล้วมันออกอยู่นะคุณครูติ้งเพียงแต่ว่ากลางคืน
เอามาไต้
ก็เลยทำให้ พวกที่เราเห็นนี่คือ พวกที่เขาเลี้ยวไปเห็น
เขาไม่เอาแล้ว เจ๊จังนะ เอาไปได้เลยค่ะ
มันไรเด็กเหรอ
ได้
นี่ค่ะ
เอ๊ะนักเรียนก็ตาไม่ดีนะ ตาไม่ดีหรือว่ามันไม่มีนะ จะไม่มี
อยากจะบอกว่ายุงเยอะมากค่ะ เออกัดกูกัดกู
ตีมันให้นี่ตี
เห็ดเบียร์ค่ะเห็ดเบียร์มันคือเห็ด
ดูนะคะวันนี้เรามาเจอดงเห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ายุงกัดค่ะแล้วก็ตอน
คือเห็ดเมาค่ะ มันคือเห็ดเมาค่ะ
กินแล้วอาจเข้าโรงพยาบาลได้ฮะ
เยอะมากค่ะ แต่เห็ดตัวนี้กินไม่ได้นะคะ กัดกูยังกัดกู
ตายมันขอสลาเลยเหรอเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ก็บอกเดี๋ยวทำมารักตา
ของพวกนายพันได้ไงวะ
ไปมาพี่
โอ๊ย ไปนั่นเด้อ บรรยายไปด้วยนะตากล้อง
ไปมาพี่
ช่วยให้เพื่อนๆบรรยายด้วย
เฮ้ยไปไปพูดกันล่ะ
ถึงความอุดมสมบูรณ์ของ
ตัวคือบอกมาได้หลายเนี่ย
เรา
โอ้ตะเกียบซึ่งข้างของยางไม่เนาะ
เอาไปเอาไหม
อะไรเหรอ
หญ้ารีแพร์ค่ะ
โอ้ยเอาข้าตัวจะโยงมานั่ง
ตีนมีด้วยค่ะ
ตีนไม่รู้ ยกแข้งยกขา อะไรเหรอ
หัวใบอะไรคะ
อันนี้ใบ เพิ่มยังเหรอ คู่แบบคู่ไหน อ่ะ เอาหนึ่งห้องนะ ห้องเห็ดห้อง
หน้าเฮ็ดถูกไหม
เฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
อัน
อันนี้เห็ดที่เราไปประดับในสวนถาดไง
น่าเฮ็ด น่าเฮ็ดพื้น
เนี่ย อันนี้เป็นเห็ดแห้งแล้ว เวลาเราไปจัดสวนถาดชื้น เราก็จะใช้เห็ดอันนี้ไปประดับ แล้วก็เคยหาตอนที่เราไปแข่งขันสวนถาดเนี่ย ใช้ดอก ใช้เห็ดแบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ย นี่เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ยนักเรียนตาทำไมมันแย่จริง ๆ เห็นไหม
พึ่ง
ขนาดครูก็ยังตาดี อันนี้เห็ดผึ้ง
เอาวะหนูเห็นแบบนี้หลายดอก
เอามา โอ้ย
ไปนี่คือห่วงเฮ็ด
นักเรียนไม่รู้เรื่องเลย เห็ดกินก็ยังไม่รู้อยู่
มันกินได้นะนี่
กินได้ อันนี้กินได้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานนี่ผุ่นผุ่นไปผุ่นผุ่นนั่งหนึ่งพ่ออีกแล้ว อันนี้เห็ดผึ้งหวานพวกเนี้ย
แดง
สวยงามด้วย
พ่อกลับไปเอายานี่บ่นี่
เออเดี๋ยวไปเอาเก็บ
อันนี้เฮ็ดยังนี่
เอ้ย
นั่งหน้าว่าเห็นดูเหรอพนะเห็ดอันเห็ดอันนี้คนบ่เอานะ
โมแมน
ว่าคือ
บุค่ะเอานี่ไหมค่ะนี่
เฮ็ดอีหยัง
ไหน
นี่ค่ะร้านย่างแม่นบ่
นิดเดียว
ไล่ไปด้วยไล่ไปด้วย
ผู้ค่ะแบ่งไหมคะ
แถวนี้ก็จะเป็นเห็ดถ่านนะคะ
ผู้ค่ะเห็ดอย่าง
นักเรียนก็ดูดีๆไหน อันนี้เห็ดเมานะนักเรียน อันนี้เห็ดเมาค่ะ เห็ดเมา
เจอแล้วหนึ่งดอก
ไหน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 
ต้องใช่แน่
เฮ็ดผึ่ง
วิใส่เลย
โอ้สวยสวยสวย
แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยเอา ใกล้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 คุณครูเจอไปดอกนึง
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด พืชเห็ดอะไรนะแม่
เห็ดผึ้งหวานค่ะ
คุณแม่อ๋อนี่นะคะเห็ดผึ้งหวานจะเกิดแบบนี้นะคะ
ความกับพอ อ่ะ ความซื้อกันนะ นี่ไหม
นักเรียนตาไม่ดีเข้าครูหรอก
เฮ็ดผึ่ง
ต่อไป
ต่อไปเดินต่อค่ะ
เดินต่อ
นี่ค่ะ
ว้ายเห็นอย่างนี้คือมีจุด
เฮ็ด มีจุด อันนี้จ้ะ
ไม่ว่าหนูฉลาดป่ะค่ะ
โอ้โห
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยตามเพื่อนๆไปเลย ตามหาเพื่อนๆไปเลยค่ะ คนที่อยู่น้อยนะ
กลับไปเอาอย่างนี้
ขานี่ต้อง เดินตลอด
เออตุ้มหนึ่งมันไปก่อน
ออกกองเยอะ บ่อยมากเลยวริศลา
แถวนี้จะเป็นเห็ดถ่านนะนักเรียนต้องดูดีๆ
รู้ป่ะกลับไปเอานั่น
ไป ไปเดียว
เห็ดผึ้งอีกแล้วนะ ผู้ก็ตาดีเลย ไหนอะกล้องอยู่ไหน นะ บางเนี่ยคู่พ่อหลายดอกแล้วนักเรียนบ่พ่อทีเดียวนี่ นักเรียนเก็บเห็ดไม่เป็นพี่น้องเอ้ย ตายเบิ่งกระตาเฮา เบิ่ง ได้เยอะละ
ไม่เห็นหน้าเขาอ่ะ
ไหน เห็ดหน้าขาวมันเป็นยังไงเห็ดหน้าขาว
อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
ไหน
เห็นไหม
มันคือเห็ดอะไร
เห็ดอะไร
เห็ดดินไหม
ขอเจอ
น่าจะเป็นเห็ดดินนะ
ขอเห็ดแดง
ไหน
โอ้แดงหมดแล้วค่ะ
ดอกเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่เอามาเลย
ตรงนี้
ลูกค้านี่เห็ดอะไรคะ
จับหนูปะ การดร้ายตัวละ
น่าจะเป็นเห็ดดินอยู่นะ
ขอนี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง
เห็ดดินเห็ดดิน
เร็วค่ะ
เห็ดดินอันนี้ก็เห็ดดินโอ้แถวนี้เป็นเห็ดดินนะ นี่นี่นี่เยอะเลยนี่
น้อยผู้ใดเหยียบเห็ดแดงๆใช่
ดูเยอะดูเยอะ
นี่
นี่ อันนี้ได้นะอันนี้เห็ดกินได้ เห็ดกินได้ค่ะ
เนี่ย
อันนี้เห็ดกินได้ค่ะไม่ใช่เห็ดเบื่อนะคะไม่ใช่เห็ดเมานะคะ นี่เห็ดกินได้ค่ะ
นี่ก็เห็ด
ไหน อันนั้นก็ใช่ โอ้ยเยอะเลยแถวนี้เยอะเลย
วิ่งค่ะวิ่ง
เยอะมากๆเยอะมากๆโอ้โห สิเต็มกระตาละบาน ตายตาย
กล้องก็ได้
มาบานพ่อสักกันห้อง
โอ้ย
ปวกนะคะ คุณครูติ้งไหนคะโอ้ยสวยมากเลย เห็ดปวกเห็ดปวกเอามีดมาค่ะ มีดมามีดมาโอ้เห็ดปวกดอก ใหญ่ๆเลยค่ะป้าดส่งท้าย นี่เอาจิ้มจิ้ม จิ้มเลย เก็บเก็บโอ้เห็ดปวก ดอกเบิ่มเบิ่ม นี่ นี่แน่ เป็นยังไงคะ โอ้ ชูหน่อย นี่ เห็ดปวกนะคะ ใส่ตะกร้าของเราค่ะ ในตะกร้าก็จะประกอบไปด้วย
ยอด
เห็ดหยวก
ระวังนะคะ
ระวังนะคะ ระวังไม้ค่ะ แล้วก็ถึงทางลงกลับค่ะ ใช้เวลา10 นาทีในการเดินสำรวจป่านะคะ สำรวจ
นี่ค่ะย่ารีแพร
สิ่งที่เราได้ก็มีสมุนไพรหญ้ารีแพรนะคะ เอาไปทำอะไรคะปริยา
เอาไปต้มค่ะ
เอาไปต้มนะกับให้กับแม่ลูกอ่อนเนาะ
ค่ะ
ให้มดลูกเข้าอู่เร็ว เป็นยาสมุนไพร เชิญค่ะเชิญค่ะ อรนุชค่ะอรนุช ตากล้อง นี่ค่ะสาบเสือก็เป็นสมุนไพรนะคะ
ไปทำแผลใช่ไหมคะ หยุดเลือด
ใช่ใช่ช่วยหยุดเลือดนะคะ ช่วยถ้าเรามีแผลอย่างนี้เราก็ นำสาบเสือนี่ค่ะโบราณเนี่ย เอามา
ขยี้
ขยี้ขยี้แล้วก็ไปปิดแผล เลือดก็จะหยุดไหลค่ะอันนี้เป็นสมุนไพร โบราณ เป็นไงเดินป่าวันนี้ปริยาเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ สนุกค่ะ
ได้อะไรมาบ้างคะ
ได้หญ้าได้เห็ด ได้ของมากมายค่ะ
แล้ว
ได้รู้จัก ต้นไม้หลากหลาย
ได้จากต้นไม้ต่างๆ
ต้นไม้ที่อยู่ในป่าชุมชนของเรา
ค่ะ
ได้เยอะแยะเลย มาเดินป่าไปอย่างน้อยยาย
ไปเล่นน้ำยายสมนี่มามอนี่
เหรอ
มาเรียนหาหยังหรอกครู
มาเดินชมป่าค่ะ มาเดินทัศนาป่าค่ะ มาดูว่า ป่าของเราตอนนี้ในหน้าฝนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แต่ยิ่งจะข่าวว่าคืออุดมสมบูรณ์แต่สันดอก
กินมะกระทกโลกไว้นะ ที่ใส่มีดนี่
อะไร
ไม่รู้ค่ะ
เสาวรสค่ะ
สาวรสอยู่โรงเรียนเราไง
อยู่ตรงไหนคะ
เยอะเลย
สวรสกับกระท้อน เออใช่
ทำไม
เออใช่ละถูกต้อง
อยากกินสิ
สวรสแหละ
เสาวรสกับบักกระโทกโลกตัว
และแล้วเราก็กลับมาถึงโรงเรียนบ้านนาแพงโดยสวัสดิภาพนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงกับการเดินป่า
เอาก็ยังเร็วเลยวะ
เนี่ยตรงนี้เอง โรงเรียนบ้านนาแดง ยินดีต้อนรับ คณะเดินป่าคณะ